เมื่อกี้ฟังเรื่องใบบริสุทธิ์ ทำให้นึกถึงบาปบริสุทธิ์ เดี๋ยวจำเพลงบาปบริสุทธิ์ของแอดคาราบาวได้ไหม นั่นแหละจริงๆควรจะให้ใบบาปบริสุทธิ์นะ ให้ใบบาปบริสุทธิ์จะถูกต้องมากกว่าใบบริสุทธิ์ <laughs> เนื่องจากว่า เท่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็ทำบาป เพียงแต่หลายคนมักจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมคนทำบาป ดูจะยังไม่ได้รับผลบาป เขาลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคม ดูเหมือนจะมีความสุข อันนี้คือสิ่งที่เราคาดเดาว่าเขาดูเหมือนจะมีความสุข แต่จริงๆความสุขเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ใบหน้าแววตาหรือท่าทีการแสดงออกสักเท่าไหร่ ความบริสุทธิ์หรือความสุขหรือความทุกข์เนี่ยจริงๆมันอยู่ในใจ อาตมาอยากจะฝากบอกกับพี่น้องว่า พระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว คน ทำบาปเองใช้คำว่าตนได้ซ้ำไป ตนทำบาปเองตนก็เศร้าหมองเอง ตนไม่ทำบาปเองตนก็บริสุทธิ์เอง นั่นคือคำตรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้า อีกตอนหนึ่ง ภาษาบาลีที่อาตมาจำได้ แล้วบรรดา คนที่อยู่ในแวดวงธรรมะก็จะนำมากล่าวอยู่เสมอๆความว่า สุทธิอสุทธิปัจจตังนานโยอัญญังวิโสทเย แปลว่าความบริสุทธิ์ กับความไม่บริสุทธิ์ เป็นของเฉพาะตน คนอื่นใครเล่าจะทำให้ใครบริสุทธิ์ได้ อาตมายังแปลกใจเมื่อกี้ฟัง ท่านผู้ปราศัยพี่แพทย์ เล่าว่าทางกระทรวงอะไรนะ กระทรวงยุติธรรม ซึ่งดูแลกรมราชทัณฑ์อยู่ จะออกใบบริสุทธิ์ให้กับใครคนหนึ่งในเดือน สิงหาคม ซึ่งเข้าใจว่าจริงๆเนี่ยสิงหาคมเป็นวาระครบรอบ1ปี ที่ ในหลวงรัชกาลที่10ทรงพระราชทานอภัยโทษ จาก8ปีนะเหลือ1ปี อันนี้ถือว่าเป็น เม็ดฝนเป็นความชุ่มฉ่ำเย็นจากฟ้า ดังที่เราได้ฟังบทกวี ในหลวงรัชกาลที่ 6 ว่าอันความกรุณาปราณีพวกเราคุ้นกันไหมบทกวีนี้ ดังๆหน่อยสิ อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดินแหมฟังแล้วจับจิตจับใจมาก จริงๆการที่ในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยทรงพระราชทานอภัยโทษ ให้กับนักโทษเด็ดขาดชายคนนั้นน่ะ ก็เป็นที่รู้กันว่า เป็นความกรุณาปราณีจากเบื้องบนนะ ที่ หลั่งมาเหมือนกับน้ำฝนที่ชุ่มชื่นฉ่ำเย็นเนี่ย ก็ควรจะ น้อมรับด้วยจิตสำนึกแห่งความกรุณาปราณีที่มาจากเบื้องบนนั้น แต่ปรากฏว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย นักโทษเด็ดขาดชายคนดังกล่าวเนี่ย ก็ดูจะไม่ค่อยมีจิตสำนึก ในเรื่อง ความเหมาะความควรความดีความงามเนี่ย ที่ควรประพฤติปฏิบัติให้เหมาะสมกับการได้รับความกรุณาปราณีจากเบื้องบนสักเท่าไหร่อ่ะ พูดก็พูดเถอะ ไม่ค่อยมีความสำนึกว่าควรจะตอบแทนความกรุณาปราณีจากเบื้องบนเนี่ย ให้สมเหมาะสมควรกับความกรุณาปราณีที่ได้รับ สักเท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งที่พวกเราควรจะต้อง นำคำว่า บาปบริสุทธิ์ ไปใช้แทนคำว่าใบ บริสุทธิ์ และจริงๆความบริสุทธิ์ความไม่บริสุทธิ์เนี่ย เป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายจะต้อง รู้อยู่แก่ใจตนเองต่อให้คน ทั้งโลกมารับรองว่าเราบริสุทธิ์แต่เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราเป็นคนไม่บริสุทธิ์ เสียงรับรองเสียงสรรเสริญเนี่ยจะเป็นตัว ทิ่มแทงใจของคนที่ไม่บริสุทธิ์ เพราะว่าเสียงสดุดีเสียงยกย่องต่างๆนานามากมายเนี่ย ที่มีแก่คนคนนั้นเนี่ยก็จะทำให้คนคนนั้นรู้สึกกินแหนงแคลงใจตนเอง ยิ่งมีคนชมมากเท่าไหร่ยิ่งรู้สึกว่าตนเองกำลังถูกด่ามากเท่านั้น โยมสังเกตดูเถอะ ไม่ต้องอื่นไกลหรอกดูอย่างเราเองเนี่ย ถ้าใครมาชมอะไรเรามากๆบางทีเรารู้สึกเขินน่ะ ทำไมเราจึงรู้สึกเขินรู้ไหม เพราะไม่มีใครคนที่ชมเขาไม่รู้หรอกว่า เนี่ยตัวเราอะซึ่งเขาชมอยู่นะมันมีแผลอะไรบ้าง มันมีเสี้ยนอะไรอยู่ข้างในบ้าง มันมีความไม่บริสุทธิ์อะไรบ้าง นะอย่างใครบางคนมาพูดว่าท่านจันทร์เป็นพระดีเนี่ยอาตมายังรู้สึกเขินเลยเพราะแต่ละวันแต่ละวันท่านจันทร์ก็เห็นความไม่ดีของท่านจันทร์อยู่ทุกวันนะ แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะโยมมาบอกว่าท่านจันทร์เป็นพระดี ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โถคุณขนาดพระอรหันต์เนี่ยพระพุทธเจ้ายังตรัสไว้ในอภิญญาปัจจเวกเลย มีอยู่ข้อหนึ่งใน10ข้อ บรรพชิตพึงพิจารณาเนืองๆว่า กายกรรม วจีกรรมที่ดีกว่านี้ยังมีอยู่อีกมิใช่มีเพียงเท่านี้ ปรากฏว่าพ่อท่านสมณโพธิรักษ์อุปัชฌาย์อาจารย์ของอาตมาเนี่ยท่านบอกว่าโปรดสังเกตนะ เนี่ยพระพุทธเจ้ากำลังเทศสอนพระอรหันต์ ฟังนะ นี่คือคำของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์โปรดสังเกตนะคำพูดว่าบรรพชิตพึงพิจารณาเนืองๆว่ากายกรรมวจีกรรมที่ดีกว่านี้ยังมีอยู่อีกมิใช่มีเพียงเท่านี้แสดงว่าสอนพระอรหันต์ นั่นแสดงว่าพระอรหันต์เนี่ยยังจะต้องปรับปรุงกายกรรมวจีกรรมให้ดีขึ้นอีกนะ ใครบอกว่าพระอรหันต์เป็นพระดีแล้วอ่ะยังไม่ดีแล้วอ่ะ ไปอ่านในหนังสือทางเอกซึ่งเขียนโดย พระโพธิรักษ์ คือตอนนั้นคือพ่อท่านสมณโพธิรักษ์นี่มีสองภาคนะภาคที่เป็นพระโพธิรักษ์ ตั้งแต่2513บวกไปประมาณ20ปีนะ2513 2523 2533ท่านเป็นพระโพธิรักษ์ประมาณ20ปี จากนั้นจาก คดีสันติอโศกล่วงมาจนกระทั่งท่านมรณภาพ ท่านก็เป็นสมณโพธิรักษ์มาโดยตลอด เพราะนั้นพ่อท่านสมณโพธิรักษ์พ่อท่านโพธิรักษ์สมัยที่เป็นพระโพธิรักษ์เนี่ย ท่านเขียนหนังสือดูเหมือนว่าท่านจะเขียนตั้งแต่ยังเป็นรักพงษ์นะ หนังสือทางเอก หนังสือทางเอกพี่น้องโปรดฟังความหมายคำว่าสุปฏิปันโน ที่พ่อท่านสมณโพธิรักษ์ได้ให้อธิบายไว้ และอาตมาก็นำมาใช้บ่อยๆ ความว่า สุปฏิปันโนในความหมายหนึ่งคือ ผู้ปฏิบัติดีแล้ว ความหมายที่สองคือ ผู้ปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีกจนกว่าจะดี สองความหมาย สุปฏิปันโนมีความหมายสองความหมาย ฟังแล้วโยมรู้สึกอุ่นใจไหม หนึ่งผู้ปฏิบัติดีแล้ว ผู้ปฏิบัติดีแล้วอาตมายกให้พระอรหันต์นะแต่ขอยืนยันว่าแม้แต่คำสอนพระพุทธเจ้ายังบอกว่าพระอรหันต์ยังจะต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นเลยโดยเฉพาะกายกรรมวจีกรรม เข้าใจไหม กายกรรมวจีกรรมพระอรหันต์ยังไม่ดีพร้อมนะพูดก็พูดเถอะพระอรหันต์ยังไม่ดีแล้วอะ เพราะพระอรหันต์ยังมีกายกรรมวจีกรรมที่ไม่บริสุทธิ์อยู่คำว่าไม่บริสุทธิ์นี่ไม่ได้แปลว่ากายกรรมวจีกรรมของพระอรหันต์เนี่ย มีบาปมาร่วมนะ พระอรหันต์เนี่ยกายกรรมวจีกรรมใดๆไม่มีบาปมาร่วม เลย ไม่มีกิเลสมาร่วมเลย การแสดงออกใดๆของพระอรหันต์เนี่ยจะเป็นการแสดงออกโดยมีสติ เต็มร้อย เราเรียกว่าสติบุคคล หรือพระอรหันต์เนี่ยเมื่อกี้ฟังพี่สาว ฟังพี่แพท สุภมาศเสนเวชท่านพูดดีมากบอกว่า ศีลเนี่ยหมายถึงปกติ จริงๆศีลที่หมายถึงปกติเนี่ย ต้องเป็นศีลของพระอรหันต์เท่านั้นจึงจะเป็นศีลที่เป็นปกติ ถ้าใครก็ตามที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ยศีลนั้นยังไม่เป็นปกติ ยังต้องใช้ความพยายามให้เป็นปกติอยู่ ต่อเมื่อตนเองหมดจากกิเลสเป็นพระอรหันต์แล้วคำว่าศีลกับคำว่าปกตินี่จึงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กล่าวคือพระอรหันต์ไม่ต้องถือศีลอีกแล้ว โยมพอจะเข้าใจไหม พระอรหันต์ไม่ต้องถือศีล ไม่ต้องมีเจตนางดเว้นบาปไม่ต้องมีเจตนางดเว้นอกุศลใดๆอีกต่อไปแล้วเพราะพระอรหันต์เป็นปกติกับศีล คือไม่ต้องถือศีลก็มีศีลน่ะ โยมพอจะเข้าใจข้อนี้หรือยัง พระอรหันต์ไม่ต้องถือศีลก็มีศีลเพราะท่านเป็นศีลโดยอัตโนมัติเป็นอัตโนมัติ ท่านไม่ต้องมีเจตนางดเว้นที่จะผิดศีลอย่างเราเนี่ย ยังต้องถือศีลอยู่เวลายุงกัดเป็นไง ต้องมีเจตนางดเว้นที่ยังไม่ตบยุง เนี่ยอาตมาเป็นเณรนะ ตอนอายุสัก17ปีห่มดองเปลือยบ่ากว่าโอ้บิณฑบาตขอโทษทำวัดเช้ายุงตอมเต็มไปหมดเลย โอ้ทำไงดีอาตมาก็เลยแต่งโคลงคุยกับยุงอ่ะ ยังจำบทโคลงของเณรหนุ่มได้เลย ฟังธรรมทำวัดเช้ายุงชุม ขยุกขยิกมิอาจคุมเคร่งได้ ยุงเอ่ยอย่ามัวรุมเรือนร่างเรานา เราเจ็บแล้วเลือดไหลเหือดแห้งเรือนกาย ยุงครวญตอบว่าข้าขาดแคลน จึงสูบเลือดจากแขนท่านนี้เวทนาอย่าหวงแหนโลหิต กัดแผ่วผิวกระพีอิ่มแล้วอำลา อันนี้เป็นบทกวีคุยกับยุง ของเณรหนุ่มชื่อเณรณรงค์จันทร์เศรษฐี พอไปบวชเป็นพระจำได้ว่าตอนนั้นอยู่สาลีอโศกจังหวัดนครสวรรค์นอนอยู่ในกลดโอ้ยุงตอมรอบกลดยังกับผึ้งเลยทีเดียวอะ พระหนุ่มก็เลยแต่งกวีขึ้นมาว่า ยุงล้อมตอมร่างอยู่ข้างกลดต้องการเลือดสดๆเป็นอาหารครั้นจะให้เลือดพระสละเป็นทานก็กลัวโลกรุมรานผลาญชีวินจึงเอื้อนเอ่ยเผยคำเป็นธรรมเทศละกิเลสเสียเถิดยุงเจ้าพุงปลิ้นเลือดคนเลือดใครอย่าไปกินจงเปลี่ยนความเคยชินมากินเจ <laughs> เป็นไปได้นะพระหนุ่มมานะ เทศสอนยุง ตอนเป็นเณรหนุ่มก็คุยกับยุงตอนเป็นพระหนุ่มก็เทศสอนยุงคือกรณีที่เราศีลยังไม่เป็นปกติเนี่ย เราต้องมีเจตนางดเว้น ที่จะไม่ล่วงละเมิดศีลตั้งแต่ศีลข้อ1ปาณาติบาตศีลข้อ2อทินนาทานศีลข้อ3กาเมสุมิจฉาจารศีลข้อ4มุสาวาทาศีลข้อ5สุราเมรยมัชฌะ คือต้องตั้งเจตนางดเว้น แล้วถ้าเรายังไม่เป็นปกติเนี่ยเขาว่าถือศีลจนถึงศีล อันนี้คือคำสอนของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์นะ ขอให้พวกเราจงถือศีลจนถึงศีล ถ้าถึงศีลจริงๆก็คือในระดับพระอรหันต์นั่นแหละตามที่อาตมาได้บอกกล่าวกับพี่น้องมาเมื่อสักครู่นี้พูดก็พูดเถอะพระอรหันต์เนี่ย ไม่ต้องมีใครมาให้ใบบริสุทธิ์หรอกโยม <laughs> จริงไหม พระอรหันต์เนี่ยไม่ต้องมีใครมาให้ใบบริสุทธิ์หรอกเพราะสิ่งที่เหนือกว่าใบบริสุทธิ์คือใจบริสุทธิ์โยมจำไว้ สิ่งที่เหนือกว่าใบบริสุทธิ์คือใจบริสุทธิ์ แล้วใจบริสุทธิ์เนี่ยเหนือกว่าใบบริสุทธิ์อีกโยม แล้วถามว่าคนที่มาให้ใบบริสุทธิ์แก่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย เขาบริสุทธิ์สักเท่าไหร่กันเชียวอะเข้าใจไหม ก็ไม่ได้บริสุทธิ์แล้วสะเอะมาให้ใบบริสุทธิ์ <laughs> เป็นอะไรที่ ฟังดูไม่ make sense เลยนะ อาตมาก็จำคนอื่นเขาพูดนะ ฟังดูไม่ make sense เลย เพราะนั้นก็เลยอยากจะ บอกกล่าวเล่าแจ้งกับพี่น้องที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ อาตมาขออนุโมทนาสาธุพี่แพทด้วยนะที่นอกจากมาเป็นผู้ปราศัยบนเวทีโดยที่สมณะ เดินดินติควีโรนะแห่งราชธานีอโศก ท่านพูดในแวดวงสมณะใกล้ชิดกันอาตมาได้ยินมาเกาหูเลยบอกว่าพี่แพทเนี่ยเป็นดาวสภาของคปท.
อาตมาได้ยินมากระหูเลยแล้วก็เคยพูดอยู่หลายครั้งแล้ว เพราะสมณะเดินดินติควีโรเนี่ย ท่านเป็นสมณะที่เอาใจใส่ดูแลคปท.แล้วก็ดูแลเนื้อหาสาระในรายการอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียวอะ พูดก็พูดเถอะท่านเป็นสมณะผู้ใหญ่แห่งราชธานีอโศกปัจจุบันนี้ ที่คอยดูแลบ้านราชเมืองเรือ ต่อเนื่องจากพ่อท่านสมณโพธิรักษ์เพียงแต่ว่า เมื่อตอนที่พ่อท่านยังอยู่เนี่ยแน่นอนพ่อท่านก็เป็นเบอร์หนึ่ง เพราะว่าพวกเราเนี่ยให้ความเคารพในฐานะที่เป็นประธานอโศกนะ แต่พอพ่อท่านสิ้นแล้วเนี่ย อโศกเราก็เคยมีคนถามว่า ถามกันอยู่เรื่อยเลยวันนี้ก็ยังถาม ว่าพ่อท่านสิ้นแล้วเนี่ยตั้งใครเป็นตัวแทนนะ อาตมาบอกว่าตั้งทุกคนเป็นตัวแทนนะ <laughs> คือตั้งทุกคนคือทุกคนต้องตั้งตัวเองเป็นตัวแทน โยมพอจะเข้าใจไหม คืออโศกจะอยู่รอดได้เนี่ยเพราะว่าทุกคนเป็นตัวแทนพ่อท่าน ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นองค์แทนเป็นตัวแทนพ่อท่านไม่มี เราอยู่กันเป็นหมู่สงฆ์เราอยู่กันเป็นคณะ เราอยู่กันเป็นองค์รวม เราอยู่กันในกลุ่มมิตรดีเพื่อนดีมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีซึ่งเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ อาตมาเองเห็นอานุภาพเลยนะเมื่อเรามีจิตวิญญาณว่าพอท่านสิ้นแล้วเนี่ยเรานี่แหละจะเป็นหนึ่งในผู้สืบสานสิ่งดีๆที่พ่อท่านทำ ก็เลยทำให้ท่านจันทร์มาขึ้นเวทีคปท.จนกระทั่งปัจจุบันนี้ไงเข้าใจไหม โดยที่พลังแห่งความสูญเสียเนี่ยโดยเฉพาะสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รัก อาตมายืนยันว่าอาตมารักพ่อท่านสมณโพธิรักษ์มาก อาตมารักมาก จริงๆเหนือกว่ารักก็คือความเคารพศรัทธาบูชานับถือนั่นแหละ เพราะนั้นเมื่อจิตของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์เนี่ยอยู่ที่เวทีคปท.ในช่วงที่พ่อท่านอาพาธไม่สบาย อาตมาก็มาเพราะว่ามีความรักมีความเคารพในพ่อท่านสมณโพธิรักษ์เคารพในเจตนาของท่านอาตมาคิดแบบนั้น เคารพในเจตนาของท่าน แล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอาตมาก็มองว่าเราเองเนี่ยควรจะต้องทำอะไรให้มากขึ้น กว่าเดิมนะ เพื่อตอบแทนบุญคุณของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ ก็เลยพยายามทำอะไรให้มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ แม้กระทั่งเมื่อกี้เนี่ยที่พี่แพทบอกว่าไปรวบรวมเงินจากบรรดาพี่น้องใกล้ชิดเนี่ย 20,000 บาทโดยประมาณหรือ 20,000 กว่าบาท มาสนับสนุนการทำป้าย วันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ 10 เพื่อให้เชิดหน้าชูตาแก่คปท.นะซึ่งอาตมาเห็นว่าพวกเราเนี่ยก็มีความจงรักภักดีต่อสถาบันทั้ง3อยู่แล้วคือทั้งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์แต่ในขณะเดียวกันการแสดงออกที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักแห่งความเคารพในลักษณะที่เป็นป้าย ถวายความเคารพเนี่ยก็เป็นสมมุติสัจจะอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องมีเนี่ยอาตมาเดินผ่านเนี่ยอาตมาก็ลอดโครงป้าย อยู่ด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจนะ ว่าคปท.ของเราจนก็จนนะ ขัดสนก็ขัดสนเนี่ย ไม่ค่อยมีสตุ้งสตังก็เป็นที่รู้กันอยู่อะเพราะว่าเราอยู่ได้ด้วยใจอะแล้วก็อยู่ได้ด้วยจนด้วย พี่น้องกรุณา นำคำสองคำนี้มารวมกันนะ เราอยู่ได้ด้วยใจ และเราอยู่ได้ด้วยจน เพราะเราอยู่ได้ด้วยจนนี่แหละเราจึงอยู่ได้ด้วยใจ ไม่ใช่จนใจนะ เราจนเงินแต่เราไม่จนใจ เราสามารถที่จะอยู่แบบต้นทุนต่ำแต่คุณธรรมสูง โยม เราสามารถอยู่ได้แบบคนต้นทุนต่ำแต่คุณธรรมสูง เอายกตัวอย่างเช่นทีมงานของเราไป ปักใต้ไปที่จังหวัดตรังจังหวัดพัทลุงมาเมื่อเร็วๆนี้ รถตู้1คันคนไปกันประมาณ12บวก1 13คน โยม มีอยู่คราวหนึ่งเราเหมารถ อย่างดีไป ต่อหัวเนี่ยนะหลังจาก บวกค่าใช้จ่ายแล้วก็เอาตัวบุคคลที่อยู่ในรถเนี่ย หารแล้วอะ โยมไปกลับเนี่ยคนละเท่าไหร่รู้ไหม ประมาณ2วัน รวมเบ็ดเสร็จ3วันเนี่ยประมาณ 6,000 บาท แต่ด้วยความที่ว่าเราอยู่ได้ด้วยใจอยู่ได้ด้วยจนเนี่ยรถตู้ล่าสุดเนี่ยได้รับบริจาคมาจากสระกระเทียมนครปฐม ซ่อมล้อที่ร้านเอกรัฐการยาง ร้านเอกรัฐการยางเนี่ยใส่ล้อให้4ล้อในขณะเดียวกันโทรศัพท์มาบอกท่านจันทร์ว่าขอทำบุญได้ไหมท่านจันทร์ขอทำบุญได้ไหม <laughs> ขนาดนั้นเลยทีเดียวอะ ใส่ล้อให้4ล้อแล้วโทรศัพท์มาบอกขอทำบุญสามีเพิ่งตายไปปีหนึ่งอะนะขออนุญาตทำบุญให้กับสามีด้วยประมาณนั้นแล้วเราก็บวกด้วยการซ่อม อะไรต่ออะไรอีกประมาณสัก 4,000 บาท สภาพรถดีมากเลยแล้วก็จัดคนขับรถไปจังหวัดตรังจังหวัดพัทลุงเนี่ย2คนขับ ไม่ปล่อยให้ขับคนเดียวอะ ปรากฏว่าไปกลับเนี่ยนะ คนประมาณ12 13คนเนี่ย เราเก็บบางคนนะไม่เก็บทุกคนเนี่ยเก็บประมาณ7คนที่เขามีสตังค์คนละเท่าไหร่รู้ไหม 1,000 บาท เบ็ดเสร็จเก็บได้ 7,000 บาท ไปกลับ กรุงเทพตรัง พัทลุงแล้วก็กลับสู่กรุงเทพมหานคร โยมทราบไหมเราเสียค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่ 7,000 บาทที่เก็บคนละ 1,000 บาทแล้วเก็บแค่7คนเนี่ย เราเสียเงินค่าน้ำมันเพียงแค่ 6,500 บาทยังเหลือตั้ง500 บาท เพราะอะไร เพราะ คนขับรถ2คนเนี่ยฟรี ฟรี แล้วก็รายละเอียดต่างๆนานาเนี่ยหลายอย่างเนี่ยมีอาหารบางมื้อเนี่ยทีมงานของเราเลี้ยง ไม่เก็บตังค์ฟรี เพราะฉะนั้นเงินที่หมดไปกับค่าน้ำมันเนี่ยเพียงแค่ 6,500 บาท จริงๆโยมคิดดูสิ12คน13คน แล้วก็ค่าน้ำมัน 6,500 บาทเบ็ดเสร็จแล้วคนละประมาณเท่าไหร่ ประมาณ500 บาท ประมาณ500 บาทเนาะ ทั้งไปและกลับคนละประมาณ500 บาทในขณะที่เป็นธุรกิจเมื่อคราวก่อนที่เราเหมารถไปเนี่ย คนละ 6,000 บาทไม่ได้บวกอะไรเลยนะคนละ 6,000 บาท ก็เลยเล่าให้พี่น้องของเราได้ฟังตามความเป็นจริงว่า ถ้าเราอยู่ได้ใจ แล้วก็อยู่ได้จนเนี่ย เราจะทำอะไรได้เยอะโดยที่ต้นทุนต่ำและคุณธรรมสูง ต้นทุนต่ำและคุณธรรมสูง อย่างที่อาตมาไปจังหวัดตรังมาเนี่ยอาตมาไปเจอ บ้านรุกขเทวดาดังที่เล่าให้พี่น้องฟังแล้ว คือบ้านของนายชวนหลีกภัย ใครจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่แต่อาตมาปรากฏว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นรุกขเทวดา บรรดาพี่น้องของเขาก็เป็นรุกขเทวดาตั้งแต่แม่ท้วนและแม่ท้วนก็เป็นรุกขเทวดา เก็บต้นไม้ในบ้านอาณาบริเวณ6ไร่ แล้วก็2คนโอบอาตมากับสมณะเลื่อลิ้วอรณชีโวโอบยังไม่รอบต้นเลยต้องมีหลวงพ่อตันอีกรูปหนึ่งมาโอบเป็น3โอบจึงพอจะเป็นไปได้ เพราะนั้นอาตมาก็เลยอยากจะฝากบอกเนี่ยวันนั้นอาตมามาพูดด้วยความเหนื่อยอ่อนเพราะกลับมาจากจังหวัดตรังนะ ปรากฏว่าบ้านคุณชวนหลีกภัยอยู่กลางเมืองตรัง6ไร่ให้เป็นพื้นที่ป่า แต่ที่อยู่บางกะปิเนี่ยโยมเคยผ่านไหมใกล้ๆเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ย บ้านสวนสงบ ล่าสุดเจ้าของบ้านเนี่ยโทรศัพท์มาขอต้นโพจากอาตมา50ต้น อาตมาให้ไป60ต้นท่านบอกว่าจะเอาไปปลูกที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เจ้าของบ้านสวนสงบที่มีที่ดินวันนั้นอาตมาเอาต้นโพไป ขนลงจากรถด้วยเองด้วยนะและเอาไปวางไว้ในบ้านของท่านผู้นี้เองถึงได้ทราบจากคนในบ้านว่า บ้านหลังนี้มีป่าอยู่กลางบางกะปิ9ไร่ พี่น้องจำไว้9ไร่9ไร่แม่ ยังมีความรู้สึกเลยทีเดียวว่าท่านผู้นี้เนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าในธรรมอย่างมากพูดก็พูดเถอะเป็นมุสลิมด้วยนะ บรรพบุรุษเป็นฮัจยี เรียกว่าเป็นฮัจยีประยูร แล้วลูกของท่านเนี่ย เป็นคนมีอันจะกินนะมีเครื่องบินส่วนตัว ที่จะขับไปไหนมาไหนก็คือรวยขนาดนั้นเนี่ย รวยขนาดนั้นกลับไม่เพิ่มความมั่งคั่งร่ำรวยของตนเองเก็บพื้นที่กลางบางกะปิเป็น ป่า อยู่ได้อย่างน่าประทับใจมาก นี่คือสิ่งที่อาตมาอยากจะฝากบอกกับพี่น้องให้ได้รับรู้ความจริงเมื่อกี้พี่แพทย์ได้พูดถึงเรื่องคลื่นพลังแห่งความดี อาตมาขอยืนยันนะ ถ้าเราทำความดีเนี่ยแล้วคนดีกับดีมารวมกันเนี่ยจะเกิดคลื่นพลังแห่งความดี คนชั่ว กับคนชั่วไปรวมกันเนี่ยมันก็จะเกิดคลื่นพลังเหมือนกัน แต่จะเกิดคลื่นพลังแห่งความชั่ว ซึ่งจะทำให้ความชั่วนั้นแตกหน่อต่อเนื่องประสบความสำเร็จไปได้ ท่านชัยวัฒน์สถาอนันต์ซึ่งเพิ่งจากไปเมื่อไม่กี่วันมานี้เป็นมุสลิมก็จริงแต่เคยออกรายการโทรทัศน์รายการเดียวกับอาตมาช่อง 5 ความตอนหนึ่งท่านบอกว่า คน ดี คนเล็กคนน้อย จำเป็นจะต้อง มีส่วนร่วมเพราะคนมีอำนาจเนี่ยเขาต้องการ ทำให้คนเล็กคนน้อยเนี่ยหมดอำนาจ ไม่มีอำนาจรู้สึกว่าด้อยอำนาจเพราะนั้นคนดีจึงต้องรวมกลุ่มกัน คนดีจึงต้องรวมกลุ่มกันและมีส่วนร่วมในการทำความดีด้วยกัน ขนาดคน ชั่วคนที่เป็นสีเทาบ้าง สีดำบ้าง เขายังรวมกันได้ แต่ในที่สุดเนี่ยพอผลประโยชน์ขัดกันก็บรรลัยอ่ะ คนชั่วเนี่ยนะผลประโยชน์ขัดกันก็บรรลัยอ่ะพอไปด้วยกันไม่ได้เมื่อกี้ชอบคำของพี่แพทย์เป็นอย่างมากที่บอกว่าพ่อเฉลิมกับลูกวันไม่อยู่แล้วแล้วใครจะบำรุงนะประมาณนั้นเป็นต้น เคยมีคนเขาถามว่าเฉลิมอยู่บำรุงแต่อีกคนหนึ่งตั้งคำถามว่าเฉลิมอยู่ทำไมนะประมาณนั้นเป็นต้น แต่จริงๆขนาดคนแบบนั้นยังมีลูกอึดลูกฮึดอยู่ในแวดวงการเมืองอยู่ได้ แล้วเราประกอบคุณงามความดีอย่างเป็นที่ประจักษ์ ทำไมเราอิดโรยอ่อนล้าทำไมเราจะต้อง นะเราจะต้องหมดเรี่ยวหมดแรงเมื่อกี้นี้ฟังเจ้ากิจไปสุราษฎร์ธานีคนนั้นก็สนับสนุนคนนี้ก็ให้กำลังใจ กิจบอกว่าให้กำลังใจอย่างเดียวไม่ได้ต้องมามีส่วนร่วมด้วย อะไรทำนองนี้เป็นต้นซึ่งเป็นคำตอบที่ดีมาก จริงๆคำว่าให้กำลังใจเนี่ย ก็เป็นเพียงถ้อยคำแต่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ก็คือเราจะต้องช่วยกันสร้างพลังแห่งจิตวิญญาณของคนที่เอาตัวมาลงและจะเกิดความลงตัว พี่น้องจำไว้ จงเอาตัวมาลงสุดท้ายจะเกิดความลงตัวโดยประการทั้งปวง อาตมาขอยืนยันบอกกล่าวกับพี่น้องว่า ถ้าเราช่วยกันทำแบบ บุญนิยม4ระดับที่เมื่อกี้พี่แพทย์ท่านก็กรุณาพูดถึงอีกรอบหนึ่ง บุญนิยม4ระดับเนี่ยประกอบด้วย1ขายของต่ำกว่าราคาตลาดอันนี้ยังเลวสุดเลยนะเลวสุดเลยนะ ยังมีส่วนบาปอยู่ คือยังมีกำไรอยู่แต่ก็1ขายของต่ำกว่าราคาตลาด2ขายของเท่าทุน2ข้อนี้ยังไม่เข้าสู่ระดับบุญนิยม แต่ถ้าเข้าสู่ระดับบุญนิยมจริงๆต้อง ขายของต่ำกว่าทุนและให้ฟรีอันนี้คือบุญนิยมคือไม่ สองประการนี้พ้นบาปและ ต่ำกว่าทุนเนี่ยกับให้ฟรีเนี่ยพ้นบาปแต่ถ้ายังบาปอยู่เนี่ยคือขายของต่ำกว่าราคาตลาดและเท่าทุน อันนี้อาตมาได้ฟังมาสองหูกับพ่อท่านสมณโพธิรักษ์เลย คือฟังจากพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ในวันเปิดตลาดนัดบุญนิยมสันติอโศก อาตมายืนอยู่ข้างๆอยู่ข้างซ้ายสมณะเดินดินยืนอยู่ข้างขวา ยังมีภาพเป็นที่ปรากฏเลยเพราะท่านบอกว่า1กับ2เนี่ยยังบาปอยู่นะ แต่ถ้า3กับ4เนี่ยได้บุญไม่บาปแล้ว เพราะนั้นขอให้พี่น้องจงได้มีโอกาสรับรู้ความจริงตามความเป็นจริงข้อนี้ไว้ด้วย เพราะฉะนั้น สุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ นะตอนนี้10นาทีพอดี20นาที10นาทีเพลงอยู่เพลงหนึ่ง เราถอยไปไม่ได้อีกแล้วเป็นไงบ้าง เราถอยไปไม่ได้อีกแล้วแต่เมื่อกี้ฟังพี่สาวอาตมาพูดเราเฉยไปไม่ได้อีกแล้ว <laughs> อาตมาว่าควรจะมีเพลงนี้สักเพลงหนึ่งเนาะ เพลงบรรพบุรุษของเราแต่งเราถอยไปไม่ได้อีกแล้ว แต่พี่แพทพูดเมื่อกี้เนี้ยเราเฉยไปไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญในธรรม เดี๋ยววันนี้อาตมาจะไปออกรายการวิทยุ AM 1107 เวลา 21:25 น.ทุกวันจันทร์วันอังคารแล้วก็ทุกคืนตี 1ถึงตี 5ตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5 FM 90.5 เมกะเฮิรตซ์รายการเพื่อนพระจันทร์ รายการเพื่อนพระจันทร์ตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5รายการเพื่อนพระจันทร์ FM 90.5 เมกะเฮิรตซ์ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญในธรรมตลอดกาลเป็นนิจเทอญ